วัสดีค่ะนะคะ เราจะมาปั้นดินน้ำมันด้วยกัน มีสีที่ยังไม่แก่คือสีเหลืองนะคะ ผลไม้ คือชนิดนี้อยู่ในต้นไม้ เป็นแบบนี้ <coughs> นะ วาง แล้วก็ชิ้นใหญ่มาประทบ ปุ๊บ แต่คล้ายสลากไป อันนี้นะคะ นี่คือต้นไม้ที่มันบานอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็มีแสงกระทบมา แล้วดวงจันทร์อะเข้ามาในโลก แล้วต้นไม้ที่เป็นอย่างนี้ นะ อย่าเพิ่งนะ โอเค เข้าใจไหมคะ นี่คืออะไร ใครรู้บ้างกด 1 ใครไม่รู้กด 2 ที่เราเอาไว้ออกกำลังกายกันนะคะ ดูนะ โอ้ย เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ เอาภาษาอังกฤษคนจริง โอ้ย เขาทำอย่างนี้กันอะ กูไม่ต่อเองเลย นี่ ยกกัน ยก โรตี นะคะ โรตีนะคะ โรตีไส้สีแดง แดง และสีน้ำตาล ใส่โกโก้ ใส่กระเจี๊ยบ แล้วก็ใส่ใบเตย ใบเตย กิน ไป หนึ่ง สอง สาม กิน ครับ ขอบคุณครับ ผมจะกินแล้วนะครับ อ้ำ ยำ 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 อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะกินอีกทีนะครับ โกโก้อร่อย ยำ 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 ไส้นี้ต้องกลืนยากมากเลยนะคะ อ้ำ ยำ ยำ อร่อย นี่เหรอลูกค้า อร่อยจริงๆนะคะ แล้วทุกทีค่อยมาสั่งอีกนะคะ นะคะ โรตีอร่อย แวะกันมาซื้อด้วยนะคะ โรตีค่ะ มาปั้นค่ะ โรตี อ๋อ ยังไม่ใส่ไส้ โรตีสีโกโก้ มันจะไปอะไรขนาดนั้น ปั้นก็ยากอะ เนี่ย โรตีแปะไป สวัสดีค่ะแม่ค้า มีใบเตยแล้วก็กระเจี๊ยบ ฉันไม่ชอบโกโก้ค่ะ จ้า คุณลูกค้า เดี๋ยวฉันทำให้เลยนะจ๊ะ ไม่ชอบโกโก้ ฟาทีม ฟาทีม อุ๊บ <laughs> จะมาแล้ว ไปเก็บมา เร็วๆ ลูกค้าต้องการแบบนี้หรือเปล่า นี่ค่ะคุณลูกค้า ถามคุณค่ะ ฮะ ฉันบอกว่าเอาไส้โกโก้ไม่ใช่เหรอ ฮะ ไม่เป็นไร กินทั้งหมดเลย กินอย่างนี้โต๊ะ อ้ำ น้ำ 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 อร่อยค่ะ กี่บาท ฮะ 14 บาท ฮะ 14 บาท แค่นี้อะนะ กูไปซื้อแม่งเลย ขายถูกชิบหาย ก็ถูกสิคะลูกค้า ออกไปจากร้านกู มึงอย่ามากลับปีกินตากู ตายก่อน มา แล้ว นับหนึ่ง เออ เอาใหม่